สวัสดีครับผมทูเด็กชายธนเกเทพอยู่ป .2 ทับ4เลขที่สี่
วันนี้จะมาทำเมนูอะไรคะ
สปาเกตตี้หมูสับครับ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
มีเส้นสปาเกตตี้ มีทั้งหมูสับ มีมีซอสมะเขือเทศ มีน้ำมันพืช มะเขือเทศ หัวหอม เกลือครับ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันพืช
ไม่รู้หรอก
ใส่หัวหอม
ใส่ให้แน่นคั่วยังไงต่อไปคะ ให้มันหอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่หมู
หมูอะไรคะ
หมูหมูสับเออใส่ยังไงอะ
เทลงไปเลยค่ะ โอ้
อืม
เบาๆค่ะเบาๆอ้าวคนเลยค่ะ
เข้าเข้าครับ
คนไปเรื่อยๆคนให้ทั่วถึงนะคะ ดีดีดีค่ะ ดีให้ทั่วนะคะ
ครับรครับ
ค่ะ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 ฝนจะตกค่ะฝนจะตก
น้ำมันน้ำบดเหรอ
ไม่ค่ะ ใส่อะไรต่อไปคะ
ใส่นี่ครับ
ใส่มะใส่อะไรคะ มะ
มะเขือ
ใส่เลยค่ะ
มะเขือเทศ
ไปค่ะ
เอาน้ำมา
เอ
ยังไม่หมดยังไม่เหลือ
คนค่ะ ใส่เองครับสิ
ใส่เองครับ
เอาช้อนเขี่ยค่ะ อืม ใส่ตั้งไว้งั้นแหละ ตั้งไว้ตั้งไว้งั้นแหละ ตั้งไว้ทำไปเรื่อยๆซอสมะเขือเทศไงลูก
นี่คืออะไรครับ นี่คือ อ๋อซอสมะเขือเทศ
ผม
รอเดี๋ยวได้เสร็จแล้วครับผม คนแป๊บ
เรียบร้อยแล้วครับ
หนึ่งสองสาม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ทำไงเมนูจะหลับแล้วนะ
สุดยอดเลยครับ